ต้องมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้นะเขาต้องการอะไร แล้วเราจะเป็นเครื่องมือให้เขาทำไม ใช่ไหม จะไปแพร่จะไปดูไปอะไรต่างก็รู้อยู่ว่าเขาเดินหน้าในช่วงนี้หนักขึ้นเพื่ออะไรล่ะ ใกล้วันอะไรสักอย่างไหมใช่ไหม
ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็บอกนี่เขาเคลื่อนไหวเพราะอะไรคือต้องการเป้าหมายหลักคือต้องการที่จะล้ม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ล้มสถาบันก็แค่นั้นนะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองสิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเท่านั้นใครล้มไม่ล้มผมไม่ทราบแต่ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นทั้งนอกในประเทศเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง มีเป้าหมายเรื่องของการที่จะล้มแล้วทำไมล้มก็คือให้พวกเขามาปกครองให้พวกเขามามีอำนาจ ให้พวกเขามาเป็นกษัตริย์ให้พวกเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีพวกเขาคือใครก็ทักษิณแค่นั้นน่ะ ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีอยู่แค่ในการเมืองมันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ที่เหลือมีเป็นปรากฏการณ์ ดิ้นไปดิ้นมาก็เหมือนเดิมดิ้นไปดิ้นมาก็เหมือนเดิมก็อยากจะให้ทักษิณมาเป็น อันดับหนึ่งของประเทศจะเปลี่ยนราชวงศ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรเขาก็เขาก็เรียกร้องทำอยู่แค่นั้นน่ะขบวนการเดิมๆกลุ่มเดิมๆพรรคเดิมๆพวกเดิมๆใช้วิธีการเดิมๆ ใช้หลักคิด ใช้วาทกรรมเนี่ยใช้หลักคิดของคาร์ล มาร์กซ์ของคอมมิวนิสต์โดยใช้วาทกรรมว่าสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่ความจริงเป็นคอมมิวนิสต์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือประเด็นที่หุ้นส่วนบวชมาเป็นอันดับสองเลยนะคือเรื่องของการปลุกผีคณะราษฎร นะเริ่มต้นมันมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะก็ มีรายงานว่ามี Facebook กลุ่มรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญได้โพสต์ข้อความ นะครับบอกว่าเนื่องในวาระแปดสิบแปดปีการเปลี่ยนแปลงการปกครองสยามสู่การปกครองในระบอบ ประชาธิปไตยมุ่งหน้าให้ประชาชนเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครอง รณรงค์เพื่อ รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือคอรช ขอเชิญประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจนะครับประเทศทวงถามความคืบหน้ากระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญภาคประชาชน ในฐานะมรดกทางอุดมการณ์ของคณะราษฎร คำมั่นสัญญาที่รัฐบาลให้กับประชาชนว่าจะดำเนินการให้มีการแก้ไขตามรัฐธรรมนูญตามนโยบายที่แถลงต่อรัฐสภา นะครับ แล้วก็ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาทางครช.ภายใต้ความร่วมมือของพี่น้องประชาชนได้ยื่น ข้อเสนอด้วยหลักเกณฑ์แนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญ <coughs> ไว้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่ สร้างเสรีสิทธิเสรีภาพประชาชนให้เข้มแข็งในการนำ เหตุความมั่นคงมาอ้างในการจำกัดเสรีภาพให้ประชาชนเข้าถอนชื่อถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและ สร้างหลักประกันทางด้าน รัฐสวัสดิการ นะครับสองสร้างกลไกเข้าสู่อำนาจยึดโยงประชาชนกำหนดให้ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีต้องมาจากสสและสวต้องมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดนะครับ การปฏิรูปประเทศหรือ ยุทธศาสตร์ชาติต้องไม่เกิดขึ้นโดยคนกลุ่มเดียว ต้องไม่นิรโทษกรรม ให้กับคณะรัฐประหาร สาม มาตรา พระราชบัญญัติรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญและความเห็นของประชาชนที่ผูกพันทางกฎหมายและ ทางการเมืองต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สี่ การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้จัดทำร่างรัฐธรรมนูญนะครับโดยมีการจัดตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบหก เรื่องหลักเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอาศัย เพียงเสียงเห็นชอบจากสมาชิกรัฐสภา จำนวนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งโดย ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นะครับเขาก็จะเดินทาง ไปที่หน้าอาคารรัฐสภานะฮะ ที่เกียรติกายเพื่อแสดงพลังทวงคืนมรดกคณะราษฎรทวงคืนสัญญารัฐธรรมนูญทั้งหมด นะฮะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็มีการเขียนใน เฟซบุ๊ก บอกว่าหมดเวลาปล่อยให้ประเทศอยู่ในมือของการปล้นอำนาจประชาชน นะครับ ถึงเวลาทวงถามรัฐธรรมนูญประชาชน และความเป็นเจ้าของประเทศที่คณะราษฎรได้มอบไว้ให้กับประชาชน นะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่เขาเตรียมปลุกระดมไป นะครับไปฟังคำพูดของพลเอกประยุทธ์นะ พลเอกประยุทธ์พูดถึงมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ผมเคยเปิดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับแล้วเขาบอกว่ารู้ไว้ว่าเขากำลังจะทำอะไรอยู่ในวันไหนอย่างไร
สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือการละเมิดการก้าวล่วงสถาบัน เพราะนั้นก็ขอร้องทุกคนด้วยเราในฐานะเราเป็นคนไทยเนี่ยเพราะนั้นอย่าไป เชื่อฟังบิดเบือนแพร่ต่างๆที่สร้างความเกลียดชังนะยึดโยงโน่นนี่กันมา มันมันไม่มีความเป็นไปได้อยู่แล้วนะในส่วนที่มันเกิดขึ้นต้องมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้แหละเขาต้องการอะไรแล้วเราจะเป็นเครื่องมือเขาทำไม ใช่ไหม จะไปแพร่จะไปดูไปอะไรต่างๆก็รู้อยู่ว่าเขาเดินหน้าในช่วงนี้หนักขึ้นเพื่ออะไรล่ะ ใกล้วันอะไรสักอย่างไหมใช่ไหม แล้วเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นที่ต่างประเทศมันก็ต่างประเทศมีใครจะกล้าเข้าไปทำแบบนั้นบ้าง รัฐบาลเองก็ในประเทศไทยเลยยัง ยังทำกันอยู่นี่เลย ไม่เห็นมีใครเป็นอะไรสักคน นะเพราะฉะนั้นกฎหมายมันทุกตัวมันมีอยู่เพียงแต่ว่าเราก็ก็เข้าใจแหละนะว่า ว่าเราก็ต้องทำให้ให้ทุกคน อะไรล่ะมีความสบายใจโดยเฉพาะเด็กนักศึกษาผมไม่อยากให้เขาเสียอนาคต ไม่ได้ไปขู่เขาเลยนะเนี่ยกฎหมายมีทุกตัวอยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องสำนึกอยู่ในวันนี้เรื่องของการบิดเบือนสถาบันเนี่ยทุกคนเนี่ย เดิมเนี่ยมีกฎหมายอยู่ตัวกฎหมายอะไร หนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม แล้วก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหม สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนคนไทยทุกคนด้วยว่าวันนี้สิ่งที่จะเห็นได้ว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ใช้เลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระเมตตา ไม่ใช้ นี่คือสิ่งที่ท่านทรงทำให้แล้ว แล้วคุณก็ละเมิดกันไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยหมายความว่าอย่างไงคุณต้องการอะไรกัน เข้าใจไหมวันนี้ผมจำเป็นต้องพูดนะ เพียงแต่ว่าผมพูดเพื่อต้องการให้บ้านเมืองมันสงบอะนะเข้าใจไหมเออ
แล้วที่เคลื่อนไหวอยู่ประเทศเพื่อนบ้านหรือยุโรปอะคะท่านนายกเราจะทำยังไงได้บ้าง
ก็ทำหนังสือไปหาเขา นะถ้ามีอะไรเขาก็ส่งกลับมาถ้าเขาไม่ส่งกลับมาแล้วจะทำไงได้ นะ วันนี้ก็ขอความมือไปทุกประเทศนั่นแหละที่มีคนเหล่านี้เคลื่อนไหวอยู่ เขาพยายามที่มุ่งสู่เป็นผู้ลี้ภัยใช่ไหมล่ะ แต่ตามกติกาโดยตรงแล้วจริงๆแล้วทุกคนเหล่านี้น่าจะสำนึกว่าเออเขาให้อยู่ประเทศเขาแล้วก็ไม่ควรจะทำอะไรนะเดี๋ยววันหน้าก็มีปัญหาอีกเกิดเขาไม่อยู่ก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนอีกเหมือนกันเนี่ยเขาผมก็สงสารเขาแนะนำคนไทยนะเออผมไม่ใช่คนใจร้ายนี่นะ จะไปฆ่าไปแกล้งกันได้ยังไงอ่ะนะสำนึกไว้ด้วยว่ามาตราหนึ่งสองเนี่ยทำไมถึงไม่ถูกดำเนินคดีและทำไมถึงมีคนฉวยโอกาสตรงนี้ขึ้นมานะเพราะถ้ามีพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย กับได้กำชับมากับผมโดยตรงเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมามีการใช้ไหมหนึ่งสอง ไม่ไม่คิดตรงนี้อ่ะ ก็ลามปามกันไปเรื่อยอ่ะนะ เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนที่อยู่ในประเทศเนี่ยที่มีความรักชาติศาสน์กษัตริย์ประชาชนเนี่ยต้องช่วยกัน โดยเฉพาะลูกหลานของท่านนะนะ ประเทศไทยเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะเขาหรอกการเปลี่ยนแปลงประเทศต่างๆมาเนี่ย นะเราไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงประเทศด้วยความรุนแรงเลยเข้าใจไหมหลายประเทศที่เป็นประชาธิปไตยวันนี้เปลี่ยนแปลงด้วยความรุนแรงทั้งสิ้น นะบาดเจ็บล้มตายไม่รู้เท่าไหร่อ่ะแล้วเราจะเอาตัวอย่างจากเขาทำไมอ่ะ ก็เป็นห่วงนิสิตนักศึกษานะทุกคนถ้าหากว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้มาผมว่าวันหน้าเขาก็ทำงานยากนะ เข้าใจไหมบริษัทห้างร้านเขาก็ไม่อยากได้คนที่มีทัศนคติแบบนี้ไปทำงาน แล้วจะทำอะไรกินกันล่ะผมห่วงเขาตรงนี้ต่างหากผมถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์แต่แหละ แต่มันอยู่ที่คนชักนำเขาแหละเพราะฉะนั้นสื่อก็ต้องไม่ช่วยกัน ประโคมข่าวเหล่านี้ออกไปนะมันแพร่ไปที่อื่นมันก็ดูไม่ดีนะช่วยกันละกันนะจ๊ะบ้านเมืองจะสำเร็จได้ด้วยมือพวกเราทุกคนคนไทยทุกคนนะครับ
นี่คงเป็นส่วนหนึ่งนะที่ชัดเจนที่ผมเอาปรากฏการณ์มารายงานให้ทราบ ตอนนี้เป็นยังไง นะครับ คณะราษฎรเป็นยังไงคณะราษฎรก็คือว่าเป็นกลุ่มนักเรียนเนี่ยที่ทหารที่ไปเรียนยังประเทศฝรั่งเศสนะครับได้ทุนจากประเทศไทยนั่นแหละจากพระเจ้าอยู่หัวของไทยไปเรียนยังประเทศฝรั่งเศส นะครับไปเรียนยังประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ร่วมกันกลับมายึดอำนาจโดยมีปรีดีพนมยงค์เป็น ประธาน ที่ปรึกษาเป็นกุนซือว่าง่ายแล้วก็มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาที่จะถูกปลดเป็นกำลังหลักในการยึดอำนาจจับกุมพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกันออกแถลงการโจมตีรัชกาลที่เจ็ดในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ต่อมา ก็เอาปืนเอาเรือรบนะหันกระบอกปืนไปที่พระราชวังที่พระราชวังไกลกังวลต่อมาท่านก็เสด็จยอมเสด็จกลับมาทางรถไฟ <coughs> นะครับตอนแรกจะให้ไปทางเรือ กลับมาทางรถไฟก็มีการออกแถลงการนะครับของคณะราษฎรว่าถ้า ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงการปกครองก็จะสังหารพระบรมวงศานุวงศ์ที่คณะราษฎรยึดไว้จับกุมตัวไว้ นะครับต่อมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเกิดขึ้นนะเกิดการลบพุ่งกันเกิดขึ้นจนเป็นที่มาของพระองค์เจ้าวรเดชเนี่ยเอากำลังเข้ามาบุกยิงถล่มกันตายกันเป็นหมื่นคนที่คุ้มบางเขน พระองค์เจ้าวรเดชแพ้ นะครับคณะราษฎรจึงตั้งอนุสาวรีย์นะครับอนุสาวรีย์ปราบกบฏคือปราบเจ้านะฮะไว้นะต่อมาก็ถูกยกเลิกถูกล่มไปนะ เพราะคณะราษฎรล่มสลายไปและคณะราษฎรตอนนั้นก็มาขอพระราชทานอภัยโทษจากรัชกาลที่เจ็ดก็เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแต่เรียกว่าประชาธิปไตยแต่ความจริงแล้วเรียกว่าระบอบราชาธิปไตยนะครับมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขต่อมีการบีบกันไปบีบกันมาจนรัชกาลที่เจ็ดนะ สละราชสมบัติแล้วก็สวรรคตในเวลาต่อมาก็มีรัชกาลที่แปดขึ้นมานะปีดีก็ขึ้นปกครองเป็นผู้สำเร็จราชการจากวันนั้นนะครับจนกระทั่งปีดีพ่ายแพ้ หลบหนีออกนอกประเทศคณะราษฎรเจ๊งหมด สิ่งที่คณะราษฎรทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นอนุสาวรีย์ปราบกบฏ นะค่าย พลพยุหเสนา นะครับสนามม้านางเลิ้ง สวนสัตว์แล้วก็มีสถานที่ต่างๆเนี่ยที่คณะราษฎรทิ้งไว้เนี่ยนะครับตั้งชื่อตัวเองเป็นสัญลักษณ์เป็น symbolic นะครับมหาวิทยาลัยต่างๆก็ถูกเปลี่ยนหมด นะครับไอ้คนพวกเนี้ยเขาก็จะไปเรียกร้องบอกเอาคืนมาเอาคืนมา ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะได้คืนไหมคำตอบมันไม่ได้คืนหรอกเขารู้ไหมเขารู้ นะครับส่วนข้อเรียกร้องรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาเรียกร้องไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีกลุ่มสนับสนุนและกลุ่มต่อต้าน นะครับซึ่งปรากฏว่ารัฐธรรมนูญก็ผ่านประชามติมาแล้ว <coughs> พวกเขาก็แพ้คราวนี้ก็จะไปเรียกร้องอีก นะฮะ เอาล่ะนั่นคือปรากฏการณ์ที่ที่เกิดขึ้นนะ นะครับทำไมอ่ะทำไมมันช่วงเกิดช่วงเวลานี้การเมืองการปกครองมันมี timing ผมเคยเรียนบอกแล้วครับมันมี timing มันมีเวลา นะครับหลักที่เขาใช้คือหลักของอันโตนิโอกรัมชี นะครับ นักต่อสู้นักเคลื่อนไหวทางการเมืองเสียชีวิตในวัย สี่สิบสาม ปีถูกจับติดคุก เขียนหนังสือออกมาจนกระทั่งตายคาคุก แล้วก็อีกคนคาร์ล มาร์ก ทฤษฎีปฏิวัติประชาชน นะครับหรือหลักคิดมาร์กซิสต์ปลุกประชาชนขึ้นมานะครับ ใช้วาทกรรมโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงอ้างว่าโอ้ยมีเรื่องตรงนั้นใต้วังมีเรื่องตรงนี้ใต้วังมีตรงนั้นมีงี้ก็จะเป็นหลักทฤษฎีโกหกซ้ำๆได้ข่าวว่ามีการนินทาประมาณนี้ ก็จะใช้หลักคิดเหล่านี้ นะครับมาโจมตีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศส นะครับวาทกรรมที่สำคัญคือพระนางอันโตเนตเนี่ย บอกว่า นะครับตอนนั้นขนมปังไม่มีนะเพราะว่าเกิดการขาดแคลนใกล้สงครามโลกตอนนั้นนะครับก็เลยบอกว่ามีวาทกรรมบอกว่ากินไม่มีขนมปังก็กินขนมเค้กสิแล้วก็บอกว่าวาทกรรมนี้เป็นวาทกรรมที่ประชาชนไม่พอใจและเกิดการลุกฮือและก็ล้มการปกครองในประเทศฝรั่งเศสในที่สุด สิ่งเหล่านี้นะฮะก็เป็นหลักคิดที่ถูกนำมาใช้ในประเทศไทยในปัจจุบัน แล้วก็มีขบวนการนอกในประเทศเคลื่อนไหว ล่าสุดสมศักดิ์เจียมก็ปล่อยข่าวลือเนี่ยจะมีการสร้าง พระบรมฉายาลักษณ์ นะ หุ้มทองทั้งองค์ขนาดใหญ่จะไปแทนที่สนามม้านางเลิ้งไม่พูดไปเรื่อยมันก็ว่าโม้มันไปว่าไปเรื่อยตัวเองเอาตัวไม่รอดนะครับไม่นินทาผมไม่รู้นักข่าวในประเทศรู้ดีกว่าผมได้ไงนะ ผมได้รับรางวัลมาเป็นนักข่าวตั้งแต่เด็กจนโตรางวัลก็อื้อผมยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยเอาที่ไหนมาพูดพูดไปเรื่อยเพ้อเป็นวัน นะครับหาว่ามีการนินทามีการลือกันให้เสร็จว่ามันจะเป็นอย่างนั้นว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ได้ไงว่าไปเรื่อย นะครับ แล้วก็ตอนนี้มีการเคลื่อนไหวเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็บอกนี่เขาเคลื่อนไหวเพราะอะไรคือต้องการเป้าหมายหลักคือต้องการที่จะล้ม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ล้มสถาบันก็แค่นั้นนะครับการเคลื่อนไหวทางการเมืองสิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเท่านั้นใครล้มไม่ล้มผมไม่ทราบแต่ทั้งหมดที่กำลังเกิดขึ้นทั้งนอกในประเทศเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมือง มีเป้าหมายเรื่องของการที่จะล้มและทำไมล้มก็คือให้พวกเขามาปกครองให้พวกเขามามีอำนาจ ให้พวกเขามาเป็นกษัตริย์ ให้พวกเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีพวกเขาคือใครก็ทักษิณแค่นั้นน่ะ ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีอยู่แค่ในการเมืองมันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับ ที่เหลือมีเป็นปรากฏการณ์ ดิ้นไปดิ้นมาก็เหมือนเดิมดิ้นไปดิ้นมาก็เหมือนเดิมก็อยากจะให้ทักษิณมาเป็น อันดับหนึ่งของประเทศจะเปลี่ยนราชวงศ์จะเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรเขาก็เขาก็เรียกร้องทำอยู่แค่นั้นน่ะขบวนการเดิมๆกลุ่มเดิมๆพรรคเดิมๆพวกเดิมๆใช้วิธีการเดิมๆ ใช้หลักคิด ใช้วาทกรรมเนี่ยใช้หลักคิดของคาร์ล มาร์กของคอมมิวนิสต์โดยใช้วาทกรรมว่าสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่ความจริงเป็นคอมมิวนิสต์ นะก็ใช้หลักคิดเนี่ยมันใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้ว ต้องการให้ฝ่ายตัวเองเข้ามามีอำนาจนะครับคนเหล่านี้โดยส่วนใหญ่ก็เป็นเคยเป็นอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาก่อน นะครับพอเป็นผกคมาก่อนเรียบร้อยนะครับพอได้รับ มาตรการ หกสิบหกทับสองสาม เหมือนการพระราชทานอภัยโทษกลับเข้ามาพอกลับเข้ามาเสร็จเรียบร้อยก็เป็นครูอาจารย์นะครับมาเป็นนักศึกษาก่อนแล้วมาเป็นครูอาจารย์เป็นนักการเมืองก็มีการหัวคิดอยากจะให้ประเทศเป็นคอมมิวนิสต์เหมือนเดิม ก็หลักคิดนี้ยังปลูกฝังอยู่ในความคิดเขาเพราะว่าเป็นชุดความคิดที่เขาโกรธแค้นถูกกวาดล้างและพ่ายแพ้ก็จะต้องมาเอาชนะฝ่ายเจ้าให้ได้ก็เป็นลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น ผมเรียนท่านผู้ชมนะเรียนหุ้นส่วน การเมืองมันคือเรื่องของอำนาจ นะครับสิ่งที่ท่านเห็นในเชิงปรากฏการณ์เรื่องอ้างคณะราษฎรอ้างคณะราษฎรในตอนนี้คณะราษฎรตายไปหมดละตายเรียบละ นะถึงเอาสัญลักษณ์เข้ามาข้าราชการมันก็ไม่ฟื้น นะหลักคิดราษฎรถ้าประสบความสำเร็จ ก็คงใช้มายาวนาน นะครับ และประสบความสำเร็จจริงประเทศไทยก็คงไม่เกิดความขัดแย้งจากความขัดแย้งของคณะราษฎรที่เปลี่ยนแปลงการปกครองตอนนั้นคณะราษฎรเขียนหนังสือไว้เต็มเลย บอกว่าไม่น่าเลยที่ เปลี่ยนการปกครองมารู้กันจริงและต่อมาคณะราษฎรก็ยึดอำนาจกันไปยึดอำนาจกันมานะครับฆ่ากันเองหนีออกนอกประเทศปีดียังหนีเลย จะไปตายยังประเทศฝรั่งเศส ครับพญาพหลก็สู้ไม่ไหว ก็ เป็นนายกได้ปีเดียว นะครับก็ออก นะครับแล้วก็ พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนา นะก็แพ้โดนยึดอำนาจเหมือนกันยึดกันไปยึดกันมา เพราะอำนาจมันไม่เสถียร ในสมัยก่อนถ้าศึกษาประวัติศาสตร์มีอย่างลึกซึ้งอำนาจไม่เสถียร ราษฎรพอยึดอำนาจได้เรียบร้อยนะพระมหากษัตริย์ยินยอมให้เปลี่ยนการปกครองประชาชนไม่ยอมลุกฮือทั้งประเทศก็มาขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยมัน สุดท้ายมันทำอะไรเพื่ออำนาจของตัวเองข้าราชการเคยเราเคยเปลี่ยนการปกครองมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วเป็นยังไงทำเพื่อใครทำเพื่ออำนาจของตัวเอง ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ยึดหมดยึดไปทำไงฮะเอาไปประมูลในราคาถูกแล้วก็ให้คณะราษฎรซื้อมาเป็นของตนเอง ทั้งแค่นี้ ทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ยังมีอีกนอกจากที่ดินนะยังเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ยึด ไปไว้ที่สำนัก นายกรัฐมนตรีปัจจุบันนี้ถูกย้ายไปอยู่สำนักพระราชวัง คือสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของอำนาจ อำนาจสูงสุดในการปกครอง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะอย่าไปเชื่อไอ้พวกนี้มันยึดประโยชน์การเมืองยึดประโยชน์ของเขานั่นน่ะ อ้างประชาชนมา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 ตายด้วยกันมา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 ตายด้วยกันจำได้ไหมในปีสองพันห้าร้อยสิบสามเนี่ย ทักษิณบอกว่ากระสุนนัดแรกเสียงปืนแตกเมื่อไหร่ผมจะมานำในประเทศทันทีเลย โอ้แตกลุ่ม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 ทักษิณก็ยังไม่มาจนถึงทุกวันเนี่ย มันก็หลอกควาย หลอกคน ที่ไม่รู้เป็นเครื่องมือ นะพอแล้วผมว่าประเทศไทยมันพอได้แล้ว นะครับนี่คือความจริงเนี่ยผมอธิบายเชิงทฤษฎีให้ฟัง ภาคปฏิบัติการให้ฟังให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นชัดๆเลยว่า สถานการณ์ที่ว่ามานี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย และมีเป้าหมายเพียงแย่งชิงอำนาจ ให้ฝ่ายตัวเองเข้ามามีอำนาจสูงสุดในการปกครองแค่นั้นนะ เพราะอะไรทราบไหมฮะการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล บัดเอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้หากเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไหมหากไทยฆ่าไทยด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง ถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน